สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโตเตนะครับ กับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้ว นี่ก็เป็ด บาบารี่เนาะ นู่นก็ไก่นะครับ ชุดนั้น แม่นั้นคลอดออก สามตัว ไก่น้อยสามตัว แล้วก็จะมีอีกแม่หนึ่งกำลังออกมาแล้วนะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ก่อน นี่ก็เป็นเป็ดนะครับ ชุดนั้นที่ ฟักออกมาแปดตัวเหลือเจ็ดตัว แล้วก็ยังมีเป็ด อีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดหลังนี่ได้ตัวเดียว ไม่รู้อยู่ตรงไหนนี่ เป็ดน้อย อยู่ไหนเนาะ ตัวเล็กๆอยู่เลยครับ ตัวนั้นเป็ด ได้ตัวเดียวนะ ชุดนี้เป็ด ชุดก่อนได้แปดเหลือเจ็ดชุดนี้ ได้ตัวเดียว หันกล้องมาทางนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น แม่ไก่ที่ฟักอยู่ ออกมาแล้วล่ะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ก็ใช้พื้นที่ข้างบ้านนะครับ นั่นพ่อไก่นู่นลูกไก่เจี๊ยบๆ <laughs> เลี้ยงไว้ กินไว้ขายนะครับ ชุดที่แล้วห้าตัวก็ได้ขายได้หกร้อยนะ ไก่ ตอนนี้ราคาไก่ ไก่บ้านก็ราคาดีนะครับ กิโลละเก้าสิบเลย มีหรือเปล่า แม่แกเอาอะไรมาคุมๆไว้ไม่รู้ ไม่รู้ฟักยังแม่นี้ผมได้ยินอยู่นี่มีอยู่นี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 ่ด้านหลังนี่เห็นไหมนี่นี่ออกมาแล้วนี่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 ลูกไก่ จอกี่ตัวไม่รู้นะนี่นี่นี่ลูกเขานี่เจ้าไก่น้อย น่าจะหลายตัวอยู่มั้งอุ้ยเยอะเลยว่ะ กำลังฟักอีก โอ้หลายตัวเลยครับ โอ้โหชุดนี้หลายตัวเลยแม่นี้ เออเอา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 ยินดีที่ได้รู้จักได้ได้เห็นหน้ากันเจ้าไก่น้อย เอา ก็เป็นไก่พี่ชายเขาแบ่งมาเลี้ยงเนาะ ครับ เอาปิดไว้ก่อนแม่เขากันไม่ให้ ไก่ออก ลูกไก่ออกมาไง เดี๋ยวผมพาไปดู เจ้าเป็ดตัวเล็กผมตัวนั้นไปไหนไม่รู้นี่ จะปิดประตูก่อน แล้วเป็ดตัวอื่นจะออก แป๊บนึงนะครับ ไก่แม่นั้นสามตัวเนาะ ไหนลูกเป็ดผมโอ้อยู่นู่น โอ้นู่นตัวเล็กๆอยู่นู่นเอาพาไปดูหน่อยน่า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  ลูกเป็ดตัวเล็ก นี่ นี่ เอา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  เอาไปทางไหนแล้วนี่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 เอานะ ชุดพี่เขา เหลือเจ็ดตัว ชุดน้องเขาได้ตัวเดียวเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ของผมคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากวันหยุดไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรลงเลยมาถ่ายเนี่ยเป็ดกับไก่ที่เลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ยครับ แม่เขาก็จะเป็น แม่ผมก็แกก็จะให้เป็นพวกผักพวกอาหารนะ พอได้ขายได้กินไหม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมใหม่ก็โอ้ไปนู่นนะ ก็ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ หรือว่าท่านไหนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่ามีการเลี้ยงแบบไหน ได้ไข่ทุกวันวันละห้าฟอง พอได้กินไปเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผม ขอตัวก่อนนะครับ อ่าไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วนู่น